สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันพุธที่ 16 มีนาคมเนาะในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะครับ S50 ของเรา เป็นไปตามแผนเนาะก็คือดีดเด้งขายนะครับ แล้วหลังจากการปิดทำกำไรไปแล้วนะครับ ในช่วงเมื่อวานเนี่ยเช้ามานี้ดีดมาอีกแล้ว ดีดมาไม่เป็นไรครับ ไม่มีไฮใหม่นะ เดี๋ยวเรารอสัญญาณ rejection ของราคานะครับ แล้วเดี๋ยวก็เล่นขายอีกสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องของการ rejection ราคานะครับ ไปติดตามกันได้ในเนื้อหาไขปริศนาการลงทุนเนาะก็สามารถติดตามได้ในคลิปนะครับ ก็จะมีฝากลิงก์เอาไว้ให้นะ ก็จะแบ่งเป็นตอนๆอยู่สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้พื้นฐานการลงทุนนะครับ ก็ไปติดตามกันได้ในหัวข้อไขปริศนาการลงทุนนะครับ พิมพ์ค้นหาใน YouTube ได้เลยนะสำหรับในส่วนของ S50 วันนี้ครับ มุมมองในช่วงบ่าย เดี๋ยวเรารอการดีดตัวขึ้นมาใน time frame เล็กๆก่อนใน time frame 5 นาที ตอนนี้ overbought แล้วแหละ ตอนนี้เรารอการ rejection ของราคานะครับ เพื่อเทรดฝั่งขาย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามการย่อตัวของราคานะครับ เพื่อรอปิดทำกำไรช่วงบ่าย เนื่องจากว่าดึกคืนนี้ดึกวันพฤหัสนะครับ ดึกวันพฤหัสจะมีปฏิทินข่าวที่น่าสนใจมากๆเลย วันนี้วันพุธถูกไหมครับ มีการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกของทางอเมริกา และในขณะเดียวกันเองเนี่ยในช่วงเวลานะครับตีหนึ่งเอง ก็จะมีการประกาศเรื่องของดอกเบี้ย ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยจากธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ในการประกาศอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ ซึ่งก็จะส่งผลนะครับ ในเรื่องของกระแสเงินสดที่ไหลเข้าออกในตลาดทุนต่างๆนั่นเอง แน่นอนว่าอะไรที่เป็นคู่ผลิตภัณฑ์การลงทุนที่เป็นคู่ตรงข้ามกับสกุลเงินดอลลาร์ครับ ก็จะมีการปรับตัวอ่อนค่าลงนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นทองคำแล้วก็บิตคอยน์เนาะ เพราะฉะนั้นด้วยมุมมองวันนี้เลยเนี่ย บิตคอยน์ครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้นะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้ ซึ่งตอนนี้แม้ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยราคาบิตคอยน์จะดีดตัวขึ้นมาแล้วก็ตามนะครับ แต่โดยทิศทางแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เป็นสัญญาณเชิงบวกที่ บ่งบอกว่าราคาได้ปรับตัวขึ้นมาได้ชัดเจนมากนักนะครับ จากการกดดันของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเอง นะครับ ล่าสุดเช้านี้ครับ ราคาดิ่งขึ้นมาที่ 41,600 เนาะ แล้วก็ดิ่งลงไปเลย 39,000 ก็คือดิ่งกลับลงมาแนวรับที่เป็นโซน baseline เนี่ยโซน baseline นะครับ ซึ่งถ้าเราดูติดตามใน time frame 4 ชั่วโมง เราจะสังเกตเห็นว่าโดยทิศทางแล้วเนี่ย Bitcoin ยังเป็นแนวโน้มที่ ฝั่งขายหรือแรงเทขายเนี่ยยังคงได้เปรียบและมีอิทธิพลที่มากกว่าอยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ด้วยความที่ราคายังอยู่กึ่งกลางนะครับ แนะนำว่าถ้าจะเทรดจริงๆ รอราคาปรับตัวย่อลงมาแล้วเทรดฝั่งซื้อก็จะได้เปรียบกว่า ก็คือรอการประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐกดดันให้ราคา Bitcoin เนี่ยปรับตัวย่อลงมาถ้าไม่หลุด 37,000 เนี่ยก็เป็นมุมมองที่ดีในการที่จะเข้าซื้อเก็งกำไรนั่นเองสำหรับ Bitcoin นะ คาดการณ์การย่อตัวในวันนี้แถวแถวบริเวณโซน 38,000 นะครับ ในโซน 38,000 บริเวณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับราคาทองคำในวันนี้ครับ จะเห็นได้ว่าใน time frame 1 ชั่วโมง ราคายังคงอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็มีแนวนัยสำคัญบริเวณ 1925 นั่นเองนะครับสำหรับแผนในวันนี้ก็คือดีดเด้งขายนะครับ ดีดเด้งขายเนาะสำหรับแผนในส่วนของการเทรด Bitcoin เอ้ยแล้วก็แผนในส่วนของการเทรดราคาทองคำในวันนี้ ราคาต่ำกว่า 1925 ครับ เมื่อราคาเข้าโซนนะครับ ดีดขึ้นมานะครับ ก็เล่นขายเพื่อเข้าเก็งกำไรนะครับ โดยที่มีแนวนัยสำคัญในการที่จะกลับฝั่งมาเล่นฝั่งซื้อเนี่ยในโซนบริเวณ 1908 นั่นเองนะครับ ตรงนี้ถ้าราคาไม่หลุด 1908 เนี่ยยังถือว่าเป็นจุดนัยสำคัญที่ดีที่จะเริ่มมองหาสัญญาณในการเข้าซื้อนะ โดยที่ใช้ 1,900 เป็น stop นั่นเอง ก็คือรอดูการยก low ของราคาเพื่อเล่นฝั่งซื้อนั่นเองนะครับ แต่คาดการณ์ได้เลยว่าวันนี้ราคาจะถูกกดดันอย่างแน่นอนจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลงมาก็มีสูงมากนะครับ สรุปแผนให้ครับ ราคาทองคำดีดเด้งขายนะ แล้วไปมองหานัยสำคัญในการที่เป็นจุดกลับตัวในการเปลี่ยนฝั่งไปเล่นฝั่งซื้อเนี่ยในบริเวณโซน 1,900 1908 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Bitcoin ครับ รอย่อซื้อนะครับ ตลาดหุ้นครับ ดีดเด้งขายครับเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกท่านสำหรับแผนการลงทุนในวันนี้ครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจการลงทุน อย่าลืมฝากติดตามเนื้อหาดีๆ สาระดีๆ ในหัวข้อซีรีส์ไขปริศนาการลงทุนนะครับ ติดตามได้ในลิงก์เว็บนะครับ แล้วก็มุมขวาล่างครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามเพจนะครับ MC Market Channel ช่องทางธุรกิจ มีข้อมูลข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนมาอัปเดตให้ทุกวันแน่นอนนะครับ รวมถึงมุมมองแนวคิดในการวิเคราะห์ปฏิทินข่าว แล้วก็แผนการลงทุนรายวันแล้วก็รายสัปดาห์เลยนะครับ ก็หวังว่าจะกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง